สวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยมวยรายการนี้ครับทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์วิจารณ์ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาดีที่สุดในชั่วโมงนี้ครับ บริการดีมาตรฐานมั่นคงสนใจอยากเป็นสมาชิกแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดด้วยนะครับและช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับสมาชิกทุกยูทุก user นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ้นเดือนนะครับฝากไว้ด้วย คู่แรกครับอิคคิวซังสอสละชีพเจอกันกับเสือเอกมัยบังมัดคลองตันพิกัดร้อยปอนด์ อิคคิวซังสอสละชีพครับยอดมวยเด็กจากจังหวัดสระบุรีสระบุรีนะครับสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเตะต่อยแม่นคมวงในมีขวางหน้าดันแทงต่อยหมัดฟันศอกแรงหลักเหลี่ยมไอคิวสมองมวยดีฟอร์มหลังชนะคะแนนคิวโรงเรียนกีฬาลำปาง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยตะวันนาบางกะปิครับแล้วก็แพ้คะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ <coughs> แล้วก็ชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ช่องเจ็ดสีครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเสือเอกมัยบางมัดคลองตันหรือว่าเดิมๆนะครับก็เจ้าทันเทพต่อรามอินทรามวยอุบลครับ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเช่นกันทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอจิตประเสริฐนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกสองแข้งสองกาดออกได้ทั้งตีนซ้ายตีนขวาอาวุธจุกจิกชุกยากเข้าออกรวดเร็ววงในมีล็อกคอไล่แขนขวางหน้าดันแทงกดตียัดไส้แรงกำลังสดมากๆครับช่วงนี้ฟอร์มหลังชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แพ้คะแนนลักผู้หลวงเดชเพชรสีทองที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด ชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าครับคู่นี้เลทจะเปิดที่อิคคิวซังนะครับเป็นต่อในราคาราวๆ สิบเก้า ผมชอบที่เอกมัยบางเอกเสือเอกมัยบางมัดคลองตันครับเก๋าเกมกระดูกดีกว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะอิคคิวซังสอสละชีพครับ คู่ที่สองครับอภิเดชเฟียสปทุมนะครับเจอกับจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์อภิเดชเฟียสปทุมหรือว่าเดิมๆก็เจ้าอภิเดชเดชเพชรสีทองมวยขอนแก่น สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเฟียสปทุมนะครับเป็นมวยประเภทฝีครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับเตะต่อยรุนแรงในขวางหน้าปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งอาวุธมวยหลากหลายหลักเหลี่ยมดีมีรายการชกสม่ำเสมอครับฟอร์มหลังชนะ แพ้คะแนนยอดกิติทอเทพสุทินที่ราชดำเนินครับสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะน็อกยกสามยอดกิติทอเทพสุทินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และล่าสุดครับแพ้คะแนนชลวันเงาะบางกะปิที่ราชดำเนินครับ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก <coughs> คู่ชกครับจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์ครับ เป็นมวยมาแทนคทาเพชรห้องทองเมโลดานะครับมวยจากพิจิตรสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับเป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมในมีขวางหน้าขวางหน้าดันแทงฟันศอกแรงอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว ดีฟอร์มหลังครับ แพ้นอกยกสองจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยที่ช่องเจ็ดสีครับสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แพ้นอกยกสี่แดงกะหลงสอเดชพันธ์ที่ราชดำเนินครับสิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็แพ้น็อกยกสี่หนึ่งผู้สิงห์วอเทคโนปู่สวงที่ตะวันนาบางกะปิครับสิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคู่นี้ คาดการณ์นะครับว่าจะเลจะเปิดที่จักรชัยเล็กสจเล็กเมืองนนท์นะครับในราคาเสมอครับอภิเดชนะครับได้สดได้หนุ่มได้เปรียบรูปร่างส่วนจักรชัยนะครับ ก็จะได้เปรียบนะครับชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยคู่นี้มุมมองผมชอบไปที่ครับอภิเดชเฟียสปทุมนะครับอาวุธหนักแรงถึงแม้ว่ากระดูกจะไปลองแต่ได้เปรียบรูปร่างจะเป็นฝ่ายชนะนะครับจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์ไปได้ครับ คู่ที่สามนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเจอกันกับเพชรมาวินห้างทองเมลดาหรือว่าเพชรมาวินสิงห์มาวินพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ยอดบัวงามมวยสงขลาสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรครับเป็นมวยถนัดขวาประเภทมวยเข่าอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกได้ทั้งนอกได้ทั้งในนะครับนอกสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงตั้งรับจับทางเก่งบางจังหวะมีเดินมีถอยนะครับส่วนวงในครับปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งขวางหน้าแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีฟอร์มหลังเสมอกับขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ ที่เวทีมวยกองทัพอากาศสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็แพ้คะแนนขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่ราชดำเนินครับยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าล่าสุดแพ้น็อกยกสองขุนศึกสเดชพันธ์ในศึกวันลุมพินีครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกส่วนเพชรมาวินห้างทองเมโลดานะครับมวยจังหวัดตรังสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงนะครับเป็นมวยเข่าอาวุธมีทุกลูกได้ทั้งนอกทั้งในครับเปิดเกมเดินเตะต่อยนำวงในนะครับ ล็อกลัดปั้มตีเด้งตีรุนแรงหน้าเสือแข็งไม่แพ้กันครับฟอร์มหลังชนะน็อกยกสี่เด่นนารามอรวมใจเพื่อยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ลุมพินีชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์วอสังป่าภัยยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ สมุทรสาครล่าสุดแพ้น็อกยกสี่ราชันสสมนึกสิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยกองทัพอากาศนะครับคู่นี้ครับกระดูกประสบการณ์พอกันหน้าเสือแข็งทั้งคู่ครับยอดบัวงามหลักเหลี่ยมจะดีกว่าหน่อยส่วนเพชรมาวินห้างทองเมลดาจะได้ลูกแข็งลูกลูกแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแล้วก็จะได้เปรียบรูปร่าง เลทคาดการณ์ว่าจะเปิดที่ยอดบัวงามครับในฐานะเจ้าบ้านให้ไปต่อราคาราวๆสิบเก้านะครับมุมมองผมครับชอบไปที่เพชรมาวินห้างทองเมลดานะครับในเหนียวแน่นอาวุธหนักแรงทุกลูกจะเป็นฝ่ายชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับ คู่เอกครับประจำสัปดาห์นี้เพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงเจอกันกับเพชรหกเก้าสุราษฎร์ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เพชรมรกตครับอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์เป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีครับอาวุธครบเครื่องตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมหมัดศอกแรงวงในไม่ไล่แขนขวางหน้าดันแทงครับฟอร์มหลังแพ้คะแนนต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ที่ราชดำเนินครับสิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชนะคะแนนพันศักดิ์ววันทวีที่ช่องเจ็ดสีครับสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและก็ชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ราชดำเนินครับสิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกส่วนเพชรหกเก้าสุราษฎร์มวยนครศรีธรรมราชครับยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยครับเป็นประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำป้อมตีแข็งแกร่งหมัดหนักศอกคมหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีแต่เหลี่ยมตัวดูไปลองที่สำคัญเคยแพ้มานะครับฟอร์มหลังครับชนะน็อกยกหนึ่งเพชรลุ่งนายกไก่แปดริ้วครับยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่สมุทรสาครชนะคะแนนพันศักดิ์ววันทวีครับที่ราชดำเนินยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าล่าสุดแพ้คะแนนโฟกัสแอสสันป่าทองที่อุทัยธานีครับ สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคาดการณ์ว่าคู่นี้เลทจะเปิดที่เพชรมรกตเป็นต่อนะครับในราคาราวๆสิบเก้าคู่นี้เพชรมรกตจะได้เปรียบในเรื่องของหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยส่วนเพชรหกเก้าสุราษฎร์จะได้เปรียบวงในและหน้าเสือนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหล มุมมองผมชอบที่เพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์สังเกตว่าเพชรหกเก้าสุราษฎร์คู่ชกจะแพ้มวยฝีมือนะครับ เพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์จะย้ำแค้นชนะเพชรหกเก้าสุราษฎร์ไปได้ครับ